สวัสดีครับ เฮากลับมาพบกันอีกมื้อนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมก็ได้ปลาคอตัวใหญ่นะครับ จากสุพรรณนะครับผม ตัวใหญ่ครับอีหลีผู้ใดผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ตัวนี้ เห็นแล้วก็คิดพ้ออาหารอีสานบ้านเฮาคือเก่านั่นแหละพี่น้อง คิดอยากกินนึ่งปลาค่อนะ นึ่งปลาค่อนะคันคันสิให้กินให้มันแซ่บเนาะเฮาก็ต้องกินกับแจ่วปลาร้าบ้านเฮาเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ผมก็สิพามาเฮ็ดแจ่วปลาร้านะครับเฮามาเบิ่งกันนะครับ ว่าสิออกมาแซ่บส่ำใด ก่อนอื่นนะครับเฮาก็มาเบิ่งส่วนประกอบของน้ำพริกปลาร้าของเฮากันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ พริกแดง พริกหยวก หอมแดง กระเทียม มะเขือเทศ บักนาว ผักชี และที่ขาดบ่ได้นะครับ ก็คือปลาแดกบ้านเฮานะครับ เรามาเริ่มลงมือกันเลยนะครับ เริ่มแรกด้วยการหั่นพริกแดงก่อนเนาะ หั่นนี่เราบ่ต้องหั่นน้อยปานใดเนาะ ตามด้วยพริกหยวก หั่นแบบเดียวกันเลยนะครับ ตามด้วยหอมแดง เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปคั่วนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไป กระเทียม เราก็สิคั่วไปจนของทุกอย่างนิ่มนะครับ แล้วก็เริ่มสุกแล้ว เรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งพักไว้ก่อนนะครับ ต้มน้ำปลาแดกให้สุกนะครับ สุกเรียบร้อยแล้วก็มากรองเอาก้างมันออกนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็สิมาเริ่มตำแจ่วกันเลยนะครับ เอาของที่เราคั่วเมื่อสักครู่นะครับ เอาเข้าครกเลย เริ่มตำนะครับ ตำบ่ต้องตำแรงหลายปานใดนะครับ เพราะของทุกอย่างของเรามันนิ่มแล้ว เรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกต้มสุกนะครับ ใส่ลงไปตามชอบเลยนะครับ เพิ่มความนัวด้วยผงชูรส อันนี้ขาดบ่ได้อีหลี ตามด้วยบักนาวนะครับ ความเปรี้ยวก็ใส่ตามมักได้เลยนะครับ ได้ที่แล้วเราก็สิตักใส่ถ้วยนะครับ อันนี้รากผักชีเราสิบ่ได้ตำใส่เนาะ เดี๋ยวมันสิกลบกลิ่นหอมน้ำปลาแดกเรา เราสิแค่เอาใบมันมาโรยหน้าซื่อๆนะครับ เราก็มาเริ่มนึ่งปลาได้เลยนะครับ ฉีกใบตองรองซึ้งนิดนึง ปลาข่อของเรานะครับ ฉีกออกจากถุงเลยนะครับ จัดเรียงในซึ้งนึ่งนะครับ เราสิโรยเกลือนิดนึง อันนี้บ่ต้องใส่หลายนะครับ เพราะปลาของเรานี่เขาเอียบมาให้เรียบร้อยแล้ว แซ่บนัวอยู่แล้ว ตามด้วยผักอีตู่นะครับ ใส่ลงไปเลย ตัวนี้สิเพิ่มความหอมของปลาเรานะครับ ใบบักกูดคือกันนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ปิดฝาเอาเข้านึ่งได้เลยนะครับ จัดผักเตรียมนึ่งต่อได้เลยนะครับ ปลาของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ จัดผักวางได้เลยนะครับ แจ่วของเรานะครับ วางเลย อืม ตาแซ่บบ่พี่น้อง
ครับเป็นจั่งใดพี่น้อง เฮ็ดแล้วเนาะเราก็มาลองซิมกันเบิ่งเนาะครับว่าเป็นจั่งใด แรกๆนะ ข้าวเหนียว อืม แบบนี้ล่ะ ล้างมือแล้วเนาะพี่น้อง อืม พี่น้องพี่น้อง อืม อืม ไม่ต้องกินปลาก็ได้ตอนเนี้ย มันจะแจ่วพอแซ่บครับ อืม เอาเยอะๆ อืม หาเบิ่ง คุยเอาเนาะพี่น้อง อืม เกือบรุดเกือบรุด ถึงใจ กินกับผัก อืม ปลาแดกน้อยเลยพี่น้อง ครับ คิดฮอดเฮียนครับ อืม กินปลากันบ้าง ปลาเนี่ยคือแบบพอดี คือเอียบเลยแบบพอดีมาก อืม เดี๋ยวผู้ใดสนใจเนาะปลาเนี่ย สั่งได้ ตัวง่ายครับพี่น้องเรื่อง อยากให้กินน้ำแจ่ว แซ่บ กินบะเขือพี่น้อง ตุ๋ยแก้วเข้าไป อืม อืม แซ่บ ปลากระแซ่บ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปคลิปนี้นะครับพี่น้อง เฮามาเบิ่งมื้อหน้าว่าผมสิพาเฮ็ดหยังกินอีกเนาะพี่น้อง